Oh, oh. Just shoot for the stars.
สวัสดี ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้จอร์จจะมารีวิวเปรียบเทียบดินสอเขียนขอบตานะคะ ระหว่าง 2 ยี่ห้อนี้ จริงๆแล้วเนี่ย ดินสอเขียนขอบตาทั้ง2ยี่ห้อจอร์จได้ทำการรีวิวไปแล้วในเว็บของจีบันแล้วก็พันทิปนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวพร้อมกันก็คือรีวิวแยกกันเนาะแต่ว่าวันนี้จอร์จก็เลยอยากจะมารีวิวแบบวิดีโอเพื่อที่จะเปรียบเทียบ2ตัวนี้ให้กับทุกคนได้ดูเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะของ ยี่ห้อ B&C อย่างที่หลายคนเห็นกันที่จอร์จได้รีวิวไว้เนาะ ส่วนแพ็กเกจของ Bobbi Brown เนี่ยจอร์จทิ้งไปแล้ว มันก็จะเป็นกล่องสีดำนะ Bobbi Brown ตัวนี้เนี่ยจะเป็นLong Wear Collection นะคะ ส่วนตัวนี้ เป็น B&C เขียนว่า Magic Waterproof Eye Pencil นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของญี่ปุ่น ซึ่งจอร์จก็ไปซื้อตามร้านหิ้วเครื่องสำอางจากเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เขาก็จะเอามาขายเนาะ ก็แล้วแต่ร้านบางร้านเนี่ยก็100 200 300 ราคาก็ประมาณนี้เนาะ ถูกมาก ส่วน Bobbi Brown เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาท เรามาซอสสีกันเลยละกันว่า2ตัวเนี้ยสีมันจะแตกต่างกันหรือเปล่า เริ่มจาก B&C นะคะ นี่ค่ะ ได้สีประมาณนี้ ค่อนข้างดำเลยทีเดียว ต่อไปนะคะก็จะเป็น Bobbi Brown Bobbi Brown เขียนฝั่งนี้นะ ค่ะ Bobbi Brown แล้วก็ B&C สองฝั่ง เห็นไหมเอ่ย ความเข้มเนี่ย จอร์จคิดว่าพอๆกันเลยนะ ดำพอๆกันเลย แล้วก็เนื้อสีค่อนข้างแน่น จากการที่จอร์จได้ทดลองใช้เนี่ยก็คือใช้ทั้งสองตัวใช้ตลอดเลยคือสลับไปสลับมาเนี่ย ใช้ดีทั้งคู่ เวลาเขียนบนตาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดทนนาน แล้วก็ไม่เลอะไม่มันคือมันไม่แพนด้าเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าอีสองตัวนี้เนี่ย เวลาโดนน้ำมันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้จอยก็เตรียมน้ำมาเรียบร้อยละนี่ค่ะ เนาะแล้วก็จะเอาน้ำเนี่ยลูบมันลงไป ลูบน้ำลงไป ปรากฏว่า ไม่เลอะค่ะ ไม่แพนด้านะคะ ก็คือยังอยู่ดีทั้งคู่ แต่ว่าอาจจะมีแบบว่าเลือนบ้าง แต่ว่า คือมันอาจจะจางลงไปบ้าง แต่ว่าเนื้อของมันเนี่ยเกาะอยู่กับผิวของเราได้ดีเนาะทั้งสองตัวเลย ไหนลองลูบแรงๆดู ตัว B&C เนี่ยเลอะออกมานิดนึงเนาะ เพราะจอเขียนหนาไปนิดนึง เนื้อมันก็เลยแบบว่า ออกมาแบบนี้ ส่วน Bobbi Brown เนี่ยยังอยู่ดีสบายค่ะ ก็คือจากการที่ได้ทดลองเนื้อของทั้งสองอันเนี่ย รู้สึกว่าเนื้อของ Bobbi Brown เนี่ยจะนิ่มกว่า B&C นิดนึง นิดเดียว แต่ว่าเวลาที่เขียนลงไปบนตาแล้วเนี่ย ไม่ระคายเคืองทั้งคู่เลยค่ะ ถือว่าใช้ดีพอๆกันเลย แล้วเสร็จแล้ววันนี้จอร์จก็จะมาเขียนขอบตาตัวเองให้ดูเลยนะว่าข้างนึงเขียนด้วย Bobbi Brown อีกข้างนึงเขียนด้วย B&C เราจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่า เริ่มจาก Bobbi Brown ก่อนนะ นี่ค่ะ เปิดออกมา อันนี้มันเริ่มที่จะทู่แล้ว นะคะ ก็มีหลายคนเคยถามเข้ามาเหมือนกันว่า พี่คะมันเริ่มทู่แล้วทำยังไงดี ก็เหลาค่ะ เหลาค่ะ เหลาค่ะ วิธีการเหลาเนี่ยก็คือเราจะใช้กบเหลาดินสอสำหรับเหลาดินสอเขียนขอบตาเท่านั้น เราจะไม่ใช้ดินสอที่เอาไว้เหลาพวกดินสอเครื่องเขียนต่างๆเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้หัก แต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่หักยี่ห้อ Bobbi Brown นะคะ
ก็จะเป็นซึ่ง
มันแถมมากับดินสอ แท่งนี้ ก่อนอื่นจอดก็จะขออนุญาตเหลาอันนี้ก่อนนะ เหลาให้ดูเลย นี่ค่ะ ได้แล้ว เราก็มาเขียนนะคะ จอจะเขียนข้างนี้ เริ่มจากข้างนี้ก่อนเนาะ วิธีการเขียนเนี่ย ให้อันนี้เป็นกระจก ให้มองขึ้นไปข้างบนนิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆเขียนลงไป จอจะเขียนตรง waterline นะคะ จุดนี้นี่หน้าอาจจะตลกนิดนึงเนาะ เรียบร้อย เห็นไหมว่าเขียนง่ายมากๆเลยก็คือ นิดเดียวมันก็ติดแล้ว เนื้อค่อนข้างที่จะนิ่ม เห็นไหมเอ่ย เห็นความแตกต่างไหม ต่อไปค่ะก็จะมาเขียน B&C บ้าง ตัวนี้น้องญี่ปุ่นนะคะ เขียนข้างนี้เนาะ เหมือนเดิมค่ะ มองขึ้นไปข้างบน น่าตลกนิดนึง นี่ค่ะ เรียบร้อย สองข้าง เห็นความแตกต่างไหม แทบไม่เห็นนะ จอว่าสองตัวนี้ใช้แทนกันได้เลยก็คือ ไม่ค่อยที่จะมีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ ซึ่ง ลองแล้วเนี่ย อย่างที่เห็นเนาะ ก็คือเนื้อมันค่อนข้างติดแน่น คือมันไม่เยิ้ม มันไม่ไหลออกมา ถามว่า ถ้ามันไหลออกมามันจะเป็นยังไงอ่ะ จอร์จก็เลยหยิบแท่งนี้มาให้ดู เป็นแท่งที่ใช้แล้วมันค่อนข้างเยิ้มเนาะ ใช้ไม่ค่อยดี ไม่บอกแล้วกันว่ายี่ห้ออะไร นี่นะคะ เขียนตรงนี้ แล้วพอเราปาดมันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแพนด้านะคะ แพนด้านะคะ แพนด้านะคะ ไม่โอเคเลย จอร์จก็เลยอยากจะแนะนำว่า ใครที่กำลังสนใจอยู่เนี่ย ระหว่าง Bobbi Brown กับ B&C 2 ตัวนี้นะคะ คนไหนเนี่ยที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่อาจจะงบน้อย ก็แนะนำตัวนี้เลย B&C ส่วนใครที่มีเงิน อาจจะผัวรวยนิดนึง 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 ก็แนะนำว่าให้ลอง Bobbi Brown คุณภาพเนี่ย พอๆกันเลย แต่จอร์จว่า Bobbi Brown ดีกว่านิดนึง เนาะยังไงก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่ารีวิวนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนหลายๆคนที่กำลังสนใจดินสอเขียนขอบตาอยู่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นิดนึงก็ยังดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
Like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you.